Morning. <laughs> Amy, good morning.
Good morning, teacher.
Mm. Good morning, student. How are you today? Today is Monday, Tuesday. Oh, today is Tuesday. วันอะไรวันนี้ วันอังคาร It's time to cleaning. ได้เวลาทำความสะอาดแล้วนะคะ Good morning, student.
Good morning, teacher.
กินข้าวหรือยัง Are you hungry?
กินมา
คุณผู้ชมคะปฏิเสธไม่ได้เลยจริงๆคุณผู้ชมคะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเป็นภาษาที่สื่อสารสากลที่ต้องบอกว่าสำคัญอีกหนึ่งภาษาที่ทุกคนควรจะมี skill ติดตัวไว้ถูกต้องไหมคะเพราะนอกจากจะทำให้เรามีความรู้เพิ่มมากขึ้นก็สามารถสื่อสารแทบจะโอ้โหหลายๆประเทศได้อีกมากมายเลยภาษานี่แหละค่ะอาจจะช่วยยกระดับชีวิตของเราได้ง่ายขึ้นถ้าเรามีแผนในการใช้ภาษาอังกฤษในการใช้ชีวิตหรือว่าในการทำงานที่เกี่ยวข้องกับภาษาค่ะเรื่องราวนี้ค่ะเป็นเรื่องราวสุดน่ารักคุณผู้ชมค่ะที่ถูกแชร์โดยผู้ใช้งาน TikTok บัญชีคุณครูแก้วใสซึ่งเป็นคุณครูที่มากความสามารถนะคะก็อยากจะให้เด็กๆเนี่ยมีทักษะภาษาอังกฤษติดตัวแล้วยิ่งเป็นเด็กที่แบบว่าเล็กๆอะไรแบบนี้ก็ค่อนข้างจะสอนได้ง่ายเพราะเด็กก็เหมือนว่ามีการแบบว่าเรียนรู้ได้ค่อนข้างจะง่ายจำง่ายอะไรแบบนี้นะคะคุณครูเนี่ยก็เลยยกระดับนักเรียนด้วยการใช้ภาษาอังกฤษกับนักเรียนทั้งโรงเรียนเลยค่ะโดยในคลิปนะคะจะเห็นได้ว่าคุณครูเนี่ยก็มีการบรรยายเพิ่มเติมนะคะบอกว่าคุยกันตามภาษาโรงเรียนอินเตอร์นะซึ่งจะเห็นได้ว่าคุณครูค่ะใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันอาจจะเป็นคำพูดที่ง่ายพูดคุยกับเด็กๆทั้งโรงเรียนเลยให้ติดเป็นนิสัยเหมือนฝึกนะคะเหมือนเด็กๆก็จะเริ่มเรียนรู้คำศัพท์ไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะจนแบบว่าอาจจะสามารถสื่อสารได้เลยคือคือจริงๆแล้วอ่ะต้องบอกว่าเวลาเดินทางไปไหนนะคะหรือว่าจะไปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณครูอ่ะก็จะทักแล้วคุณครูก็จะมีการคุยเป็นภาษาอังกฤษอย่างที่เห็นในคลิปค่ะเด็กๆในโรงเรียนทุกคนเนี่ยก็สามารถโต้ตอบกับคุณครูเป็นภาษาอังกฤษได้อย่างมั่นใจคือมันต้องปลูกฝังตั้งแต่แบบนี้เลยค่ะจะได้ไม่อายเวลาพูดผิดหรือพูดถูกนะคะเสมือนว่าโรงเรียนที่คุณครูสอนเนี่ยเป็นโรงเรียนอินเตอร์โอ้โหคุณผู้ชมคะหลังจากที่คลิปดังกล่าวถูกแชร์ออกไปค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นคลิปที่กลายเป็นไวรัลมีคนเข้าชมมากกว่าล้านครั้งแล้วนะคะแล้วก็มีคนที่เข้ามาชื่นชมในความสร้างสรรค์รวมถึงว่าชื่นชมคุณครูค่ะที่ดึงทักษะภาษาอังกฤษของเด็กๆให้ออกมาใช้งานได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะบางคนบอกว่านี่แหละครับการศึกษาไทยที่ต้องการดีมากๆเลยส่งเสริมภาษาแล้วก็ทำให้เด็กกล้าที่จะแสดงออกด้วยนั่นเองค่ะ
อะไรนะ เมื่อกี้พูดอะไร
I am happy teacher.
Happy Hello Pet ringing the bell five times.
Quickly, quickly. Student, student. Uh, if you happy and you know, stamp your feet. One time, two time. If you happy and you know, click your tongue. One time, two time, three time. เก่งมากระวังน้ำลายกระเด็นด้วย
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมกดติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์ค่ะ